เสริมเข้ามาให้มันมากขึ้นนะครับก็คือก็คือความน่ากลัวความหลอนถ้าแต่หลายคนได้ดูภาคสองเนี่ยจะเห็นว่ามันมีความเป็นแอคชั่นมากขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นไอเดียของทางพี่พี่แป๊บแล้วก็พี่ต้อมที่จะดึงเอาความน่ากลัวกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าด้วยตัวเรื่องเนี่ยคือน้องยี่เนี่ยถูกลักพาตัวแล้วหายหายไปมันเป็นการเดินทางการตามหาของของพี่น้องเพื่อไปตามหาน้องสาวคนสุดท้องของบ้านอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความน่ากลัวเนี่ยในภาคนี้มันมันค่อนข้างจะทวีคูณขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมผมเชื่อว่าคนดูเนี่ย จะนั่งไม่อยู่ติดเบาะเลยเพราะว่าหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องครับมันค่อนข้างจะคาดเดาไม่ถูก
ยังมีคาถาอยู่
ยักษ์เอ่อจริงๆแล้วที่ทุกคนได้เห็นไปว่าเป็นหมัดไฟจริงๆแล้วไม่ใช่คาถาอาคมอะไรแต่ว่ามันเป็น มันเป็นวิธีการเอาตัวรอดของยักษ์เฉยๆอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วไม่ไม่ได้มีวิชาอาคมอาศัยกายภาพล้วนๆครับ เรื่องนี้
เห็นเห็นในตัวอย่างมีแบบว่ามีโดนขึงแล้วซิกแพคแซ่บมากค่ะหลายคนบอก
เออนั่นแหละ
โดนขึง